โอ้ย มันลมกะด้อกะเดี้ยแท้บ่มื้อนี้บ่ แฮงโพดโพ เอ้า เจ๊ดำมันเฮ็ดหยังวะ สบายดีพี่น้อง สบายดีพี่น้อง โอ้ย โพด โอ้ย กะด้อกะเดี้ย อยู่จนบ่ได้ในเฮือนน่ะ มันพัดขี้ฝุ่นมาใส่ มันพัดขี้ฝุ่นมาใส่ เฮ้ย จักสิว่าได้ อยู่บ่ได้เลยในเฮือนน่ะ วึ่นวึ่นอยู่ เซ หมาเฮ็ดหยังก่อนนะหั่นน่ะ พิลึกพิโล โพดโพลีลอ แฮงโพด เห็นว่ากันเนาะ โอ้ย ลม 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 ลมแดด เสร็จพิธีใส่บาตรหยาดน้ำ ทำบุญสังฆทานเป็นที่เรียบร้อย เฮากะสิเดินทางต่อพี่น้อง สิเอาข้าวสารขึ้นไปให้เขา ให้น้องเทน สิไปนอนคืนหนึ่ง อยู่เมืองอาดสะพังทอง แล้วกะมื้ออื่นจั่งสิมา ดินเข้าปาก เถอะ เถอะ คือบ่เห็นกินข้าว หือ แน่ คือเงียบเลย เงียบเลยซะ ลมแฮงหลายกะรำคาญเด้อ จักกระสอบหยังเนาะ ห้อยอยู่นี่เนาะ เมื่อกี้นะ เอ้า มันบ่ได้พักแล้วบ่ในนี่นะ โอ้ย ตกใจเบิด <laughs> พี่น้อง ดูมัน ดูมันสิ เป็นตาซังคือหยังนี่ มืนตาแล้ว ยังบ่ทันเห็นหุ่งดอก ไป ลุก ไปชาร์จแบตก่อน ฝุ่นไห้กุ้มๆ เมือเบิดแล้วบ่ ไปเปิดเพลงในสาย หือ จูสิเอาหมากถั่วไปใส่
เดี๋ยวเด็กก็เห็นหมากถั่วอยู่หั่น สบายดีพี่น้อง
เธอสิไปใส่บัดนี้
เจ้าผู้ใดเอามา
เธอสิไปใส่เฮ้ย เจ๊ดำ
เจ๊ก็สิเวลาพักผ่อนแล้ว
พักผ่อนเข้าไปนอนอยู่เฮือนผู้ บ่ต้องปาดออกเด้อ ข้าวสารน่ะเด้อ มาปูสาดนอนพี้ก็ได้เฮ้ย ไผแน่นอนสิมานอนมื้อแลงนี่เนาะ เออ นอนสามคนเลยเฮ้ย สี่คนทั้งอีมิน
เจ๊ดำ เอาละเด้อ คนละแจเลย
แจไผแจมันบ่
ตาหลบเขาให้ลูก แจไผแจมันโลดนะเฮ้ย
แจไผแจมันก็ได้ มื้อนี้แฮง
เอาเข้าไวๆ เอาเข้าไวๆ ปิดลงต้า แม่นอนยามกลางคืนนี่ดังเป็นสีเบิดนะเนาะ ลมสาด เขามาอยู่ยังไงนี่ โอ้ย เข้าหูเข้าตา ลงมาเป็นหัวเป็นหัว เฮ้ย มีหยังกินข้าวเที่ยงมานี่เฮ้ย หืม หยุดพูด
มันบ่มีรถเดียว เอาเฮือนเด้อ
มาเป็นบาทเป็นบาท พร้อมเดินทาง แพไผมาพาดไว้นี่นะ พี่น้อง มาฮอดนี่เฮาก็สิเตรียมโตก่อน ตาไปเอาข้าวสารออกมาแหน่ เอาไปจักสอบ ฮะ ไปสอบเดียวนะติ ไปพ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อพี่น้อง ไปพุ้นกะบ่ฮู้ว่าสิได้ถ่ายคลิปหรือบ่ มันบ่มีสัญญาณพุ้นนะ สัญญาณเน็ตบ่แฮง มา มา บ่าวดุย มาหอมแก้มมันมา สิไปแล้วนี่ ไวๆ แค่นี้เด้อ ขอบคุณทุกกำลังใจ